ขีปนาวุธที่มีขนาดใหญ่ คือการใช้งานเอ็กตาที่มีขนาด 306 มิลลิเมตร D11A 1 คัน ใช้งานได้สูงสุด 8 ลูก พิสัยการโจมตีของเอ็กตามีระยะการโจมตี 150 กิโลเมตร พร้อมการใช้งานการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ GPS และมีความคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายประมาณ 10 เมตร และการใช้งานขีปนาวุธเตไลลาที่มีขนาด 330 มิลลิเมตร ใช้งานได้สูงสุด 4 ลูก ขีปนาวุธรุ่นนี้นะครับ มีพิสัยการโจมตีสูงสุด 250 กิโลเมตร พร้อมระบบการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ GPS และมีความคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมาย 1 เมตร ความสามารถและการใช้งานขีปนาวุธรุ่น Predator ที่มีขนาด 370 มิลลิเมตร สามารถใช้งานได้สูงสุด 4 ลูก พิสัยการโจมตีสูงสุดของ Predator มีระยะประมาณ 300 กิโลเมตร มาพร้อมการกำหนดเป้าหมายด้วยระบบ GPS ระยะคลาดเคลื่อนต่อเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร D11A มีความสามารถในการสับเปลี่ยนการใช้งานขีปนาวุธที่ใช้เวลาแค่เพียง 10 นาที และในช่วงที่มีการยิงขีปนาวุธ การโจมตีของมันสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง 3 เฮกตาร์ เพียงการยิงแค่